คุณเชื่อไหมว่ามนุษย์จะสามารถวิ่ง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ในเวลาต่ำกว่า หก ชั่วโมง นั่นคือระยะทางที่เท่ากับกรุงเทพไปชลบุรีถึง สอง รอบ เป็นเป้าหมายที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ แต่ Adidas กลับกล้าที่จะท้าทายด้วยโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า CHASING หนึ่งร้อย Sub ซิก Project ที่ไม่ใช่แค่การแข่งวิ่ง แต่คือการก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ด้วยนวัตกรรมสุดล้ำ ปัจจุบันสถิติโลกการวิ่ง หนึ่งร้อย กิโลเมตร อยู่ที่ หก ชั่วโมง ห้า นาที สามสิบห้า วินาที โดย อเล็กซานเดอร์ โซโลกิน นักวิ่งชาวลิทัวเนีย การจะทำเวลาให้ต่ำกว่า หก ชั่วโมงได้นั้น หมายถึงการที่เราต้องรักษาความเร็วไว้ได้ประมาณ สาม นาที สามสิบหก วินาทีต่อกิโลเมตร เป็นเวลาถึง หก ชั่วโมงนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากเกินกว่านักวิ่งระดับโลกจะทำได้ และนี่คือความท้าทายที่ Adidas รวบรวมนักวิ่งมาราธอนชั้นนำของโลกถึง ห้า คนเพื่อมาพิชิตโปรเจกต์นี้ โดยแน่นอนว่านะครับ เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ต้องมาพร้อมกับเครื่องมือที่ไม่ธรรมดา ซึ่ง Adidas ได้พัฒนารองเท้าที่มีชื่อว่า Adidas Adizero Evo Prime X ซึ่งมีพื้นรองเท้าที่มีความหนาและเบาเป็นพิเศษ ออกแบบมาเพื่อรองรับแรงกระแทกและส่งแรงคืนได้ดีเยี่ยมตลอดระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร นอกจากนี้นะครับ พวกเขายังใช้นวัตกรรมจากวงการ เอฟ วัน อย่างเสื้อกั๊กทำความเย็น และเสื้อแจ็คเก็ตพัดลมนะครับ เพื่อช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกายของนักกีฬา ในระหว่างการวิ่งกลางคืน ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการวิ่งได้ ณ คืนวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ที่สนามแข่งรถ นาโรลิง ในอิตาลีนะครับ นักวิ่งทุกคนพร้อมแล้วที่จะทำลายขีดจำกัดของตัวเอง แม้การวิ่งในครั้งนี้จะไม่ได้การรับรองเป็นสถิติโลกอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ทุกคนก็ทุ่มเทอย่างสุดกำลัง และแล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ชิบูซิโซ คูเบกานะครับ นักวิ่งชาวแอฟริกาใต้นะครับ อ่านชื่อผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ สามารถวิ่งเข้าเส้นชัยได้ด้วยเวลา ห้า ชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาที ยี่สิบ วินาที เขาทำลายกำแพง หก ชั่วโมงเป็นคนแรกของโลกนะครับ ตามมาด้วยชาดี ลองลินเซ่ และอเล็กซานเดอร์ โซโลกิน อ่านชื่อผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ต่างก็ทำเวลาได้ดีกว่าสถิติโลกเดิมของตัวเองนะครับ แม้จะไม่ใช่สถิติโลกอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ Adidas CHASING หนึ่งร้อย นะครับ ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า เมื่อนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์มารวมกับความมุ่งมั่น ความทุ่มเทของมนุษย์นะครับ สิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ กลับเกิดขึ้นจริง โครงการนี้ไม่ใช่แค่การสร้างสถิติใหม่นะครับ แต่คือการสร้างแรงบันดาลใจให้นักวิ่งทั่วโลก กล้าที่จะฝันใหญ่และท้าทายขีดจำกัดของตัวเองนะครับ ถ้าเราลองมองย้อนกลับมาที่ชีวิตของตัวเราเองนะครับ สิ่งที่เราคิดว่ายากเกินที่จะทำได้นะครับ เช่น การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆนะครับ การลดน้ำหนัก หรือแม้แต่การเริ่มทำธุรกิจนะครับ เราอาจไม่ได้ขาดแค่ความพยายาม แต่เราอาจจะขาดเครื่องมือที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นความรู้จากคอร์สออนไลน์ หรือว่าการใช้แอปพลิเคชันเพื่อช่วยวางแผน หรือแม้แต่การมีเพื่อนหรือโค้ชที่คอยให้กำลังใจเรานะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ สิ่งที่ทำให้นักวิ่งคนนี้ทำลายกำแพง หก ชั่วโมงได้นะครับ ไม่ใช่แค่พละกำลัง แต่คือความกล้าที่จะเชื่อว่ามันเป็นไปได้ และนี่คือข้อคิดที่ทรงพลังที่สุดจากโครงการนี้นะครับ จงกล้าที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง และมองหาสิ่งที่จะเป็นเครื่องมือเพื่อพาเรา ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเราเองได้นะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นอสก็ขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณครับ